สวัสดีครับผมวันนี้ช่องวัดสึกิ่งทองมาถึงนาของลุงวีกับป้าลำไยนะครับ ที่อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เดี๋ยวสอบถามลุงวีก่อนนะครับผมสวัสดีครับลุงวี
ครับ สวัสดีครับ
อ่าวันนี้มาเยี่ยมอีกรอบหนึ่งรอบที่แล้วนี่คือช่วงนั้นข้าวนาปี
นาปีครับ
เป็นอาการคือไม่กินปุ๋ยเนาะตอนนั้น
ครับแมนอยู่
ที่มาแก้ไข แล้ว
นี่ผม
พอหลังจากแก้ไขแล้วแล้วผลผลิตอ่าลองเล่าดูสิครับเป็นยังไง
อ่าก่อนหน้าปีนี้ ไอ้หากนี่ดำดำเลย
อืม
เอาขึ้นมาดำเลย หลังจากเอาใส่ปุ๋ยตัวนี้แหละครับเนี่ย มาที่
ใบหยกเนาะ
ใบหยกนี่แหละครับ
ครับ
อ่ามันติค่อยกินหากหากค่อยแตกออกมากินนะครับ
อืม เริ่มรากขาว
ครับเริ่มรากเขาออกมา
เออ
อันใส่เอ็ดแล้วอันใดก็เลย
เออ
มันก็ซอยบ่ได้จักเทื่อ
ครับ
ก็เลยค้นไปพ้อนี่แหละครับเนี่ย
ในคลิป
ในคลิปนี่แหละเลยไปพ้อเลยโทรเลยพอโทรมือหนังก็ปึ๊บมาเลย
เออ ครับ <laughs> แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นมันจากไม่กินปุ๋ยก็คือต้นเล็กๆเหลืองๆเนาะใบแห้งเลยเนาะ
ครับ ต้นเล็กๆนั่นละ ต้นเล็กๆซีดๆนั่นแหละ
ครับแล้วทีนี้พอตอนได้ใส่ไปแล้วช่วงที่แตกกอคราวนี้แตกกอดีขึ้นไหมครับ
ครับ แต่ก็ดีขึ้นต้นต้นอวบเลยครับบัดที่นี่ต้นเริ่มอวบแต่ที่แรกนี่ต้นเหี่ยวๆจ่อยๆเลย
อืม ครับ เออแล้วพอทีนี้พอช่วงนั้นที่เราใช้ตัวแร่ภูเขาไฟเนาะแล้วก็ก้อนก้อนจะแร่ภูเขาไฟนี่จะเป็นตัวน้ำเทนเดอร์
ครับครับ
เอามาปรับสภาพน้ำสภาพดินก่อนเนาะ
ครับ
แล้วค่อยมาใส่ตัวใบหยกอีกทีหนึ่ง
ตัวปุ๋ยนี่ครับ
ครับแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นก็มันเป็นช่วงที่หน้าฝน
ครับ
ฝนดี
ครับ
ช่วงนาปีช่วงนั้นนี่โรคแมลง
เพียบ
เพียบเลย
ครับ
<laughs> แล้วนาข้างๆเป็นยังไงครับตอนนั้นช่วง
หน้าข้างๆนี่อันเป็นโรคเป็นโรคกันว่าซั่นแบบ
อืม
ยับยั้งบ่ได้เลยของเพิ่นเป็นเนี่ย
ครับ
คือช่วงรอสิเก็บเกี่ยวของเพิ่นเป็นเบิดเลย
ครับ
ตัวข้างๆเนี่ย
อ
เป็นไหมเป็นหยังลงแต่ว่าอยู่นี่เนี่ยหรือจะเป็นน้ำปุ๋ยหรือจังใดกับผมก็บ่ฮู้แต่ว่า
ืม ครับ
บ่เป็นเลย
โอ้
บ่เป็น
โรคแมลง
ครับ
ไม่มาใกล้เลย
ครับ
โอ้แล้วทีนี้ผลผลิตออกตอนที่ว่าเก็บเกี่ยวได้ปกติไหมครับ
ได้ปกติแหละครับ
โอ้โอ้จากที่ไม่กินปุ๋ยเนาะ
ขั้น ครับขั้นนั่นขั้นเฮ็ดขั้นบ่อนได้ติดต่อนี่มาเบิ่งนี่สงสัยบ่ได้เข้าเลยล่ะครับ
ครับ <laughs> ตายหมดแล้วเนาะ
เพราะว่า ครับ
อืมตอนนั้นกี่วันนะตอนนั้นที่ที่ข้าวมีอาการช่วงนั้นจะสี่สิบวันเลยไหมครับ
นี่แต่ ครับสี่สิบวันพุ่นแหล้ว
โอ้สี่สิบวันแต่ขึ้นอยู่ประมาณคืบหนึ่งเนาะ
ครับ
ตอนนั้นที่มาดู
ครับ
รากดำๆสั้นๆแล้วก็ใบที่เกิดก่อนก็จะออกเป็นประมาณเหลืองๆซีดๆออกเป็นสีส้มๆแล้วก็แห้ง
ครับครับ คือขึ้นมาอั่นขึ้นมาใบเดียวใบเดียวโคโลโคโลขึ้นมาสิเลย
เออ
ซีดขึ้นมาเลย
ครับพอแตกยอดแล้วไอ้ใบเก่าที่ขึ้นก่อนก็ตาย
ตาย
เออ <laughs> อาการนี้
ตายเนาะบาดที่นี่เนี่ยจะได้กินข้าว
โอ้ถือว่าโชคดีมาแก้แล้วก็ได้ใบหยกแร่ภูเขาไฟใบหยกเนาะ
ครับครับครับ
มาแก้แล้วก็ได้เทนเดอร์มาก่อนรอบแรกเทนเดอร์มาย่อย
ครับ เทนเดอร์มาย่อยก่อน
ครับ มาปรับสภาพดินแล้วก็มากำจัดพวกแบคทีเรียเชื้อรา
ครับ
เสร็จแล้วก็มาใช้แร่ภูเขาไฟใบหยกผสมเคมีบ้างเล็กน้อยเนาะตอนนั้น
ครับครับ
แล้วก็มีที่เอาให้ทดลองก็คือฮอร์โมนกิ่งทอง
ครับ
ทางใบเนาะที่ว่าเอาให้ฉีดรอบเดียวใช่ไหมครับวันนั้น
ครับ ครับออกมาสองขวดน้อยๆเนาะ
สองคนน้อยๆฉีดได้รอบเดียวหรือสองรอบตอนนั้น
อ่า สองใส่สองรอบแล้วประหยัดใส่
สองรอบ <laughs> จริงๆแล้วมันน่าจะได้ขวดน้อยๆนี่คือประมาณร้อยห้าสิบซีซีนี่ก็ใช้ได้อยู่ ประมาณเท่าไหร่ล่ะร้อยห้าสิบซีซีนี่ได้ประมาณห้าไร่นะมั้งครับไม่เกินนั้น
ครับ
ฟาด สิบห้าไร่เลย
สิบห้าไร่เลยครับ
ขวดเล็ก <laughs> แล้วก็
เออประหยัดใส่เนี่ยครับเพราะว่า
ประหยัดใช้
ในในแง่ว่านั่นกันกันโรคกันกันแมลงนำเนาะ
กันแมลงครับ
ครับ
นกหนูพวกนี้ด้วย
นี่
โอ้
นกหนูเนี่ย อัน อยากเงียบนี่ครับเนี่ย
โอ้
อยากเงียบ
เพราะว่ามันก็บางด้วยแหละเนาะเราไปใส่ส่วนผสมที่บางเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้แค่ห้าไร่เราฟาดสิบห้าไร่ขวดเดียว
ครับ ครับ นี่ จางหน้าจางผมเฮ็ดพันธุ์ข้าวนาปรังไว้ เทิงๆนี่ล่ะ
ครับ
อันปกติเนี่ย นกซุ่มนกนี่มันมักมักกินนาปรังคักเด้
อืม
ส่วนนาปีมันบ่ใครสนใจปานใดเด้ซุ่มนกน้อยๆเนี่ย
เอาเหรอ อ๋อนกกระจิบน้อยๆนั่น
ครับนกกระจิบน้อยๆเนี่ยมันสิมักคักมันตัวนี้
อ๋อ
อันเผลอบ่ได้
<laughs> ครับ
ทุกปีทุกหยังเนี่ยไล่อย่างคักมันตัว
โอ้
อันขนาดเทิงปักธงพักหยังเฮ็ดไล่มันก็มากินคือเก่า
โอ้ที่ปักธงนี่คือปักธงไล่นกวะน่ะ
ครับ
เอ้านึกว่าเอาปักธงไว้ว่าอ๋อเราไปหว่านปุ๋ยถึงนี่ถึงนี่
บ่
ปักไล่นก
อ่ะมาที่ในปีนี้ อันผมปักไปไว้ตั้งดีเสือ
ครับ
ก็ปรากฏว่า คือมันนั่น คล้ายๆแบบที่ว่าก็ยังมันถือกินมันมันสิบ่มา
อืม
แต่ว่ามันก็มาอยู่
มาแต่บ่กิน
มาก็พูดถึงว่า
อาจจะลดลองลองบ้างเนาะ
มันสิลดลงอย่างคักเด้
ครับ
ผมเอามาสีดใส่ต้านตรงนี้เลยเนี่ย
อ๋อ ครับ เพราะว่าจากที่เคยได้ฟังจากที่บริษัทเขาพูดเนาะก็ในเรื่องของกิ่งทองเวลาเราฉีดไปเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการสร้างคายเขาอะ
ครับ
มันลงมากินอยู่เล็กน้อยครับกินแล้วก็เหมือนกับไม่อร่อยหรือติดคอหรือบาดคอหรือเปล่ามันก็กินแล้วไม่ คือเหมือนกินแล้วไม่เหมือนเดิมมันก็หนี
ครับ
มันอาจจะเป็นคายหรืออาจจะเป็นแบบแร่ธาตุอาหารไปเสริมสร้างกลิ่นอะไรบางอย่างทำให้พวกนกหนูพวกนี้มันไม่ชอบ
จัง จังว่า หรือมันถือกินอีหลีบ่นี่ได้สั่งเลยครับ
อืมเลยสั่ง
สั่ง แต่ว่าปุ๋ยงวดนี้ก็สั่งคือกันเลย
รอบ ครับรอบนี้เป็นรอบนาปลัง
สั่ง ครับนาปรัง
อ่า
ได้สั่ง
เดี๋ยวผมจะให้ดูนาปลังนะครับอันนี้เป็นข้าวพันธุ์อย่างครับ
ครับ เอ่อหอมหอมหอมหน้าค่า
หอมนาคานะครับตัวนี้นี่ อายุข้าวประมาณ
สิบห้าแล้วครับ
สิบห้าวันพอดี เนี่ยครับเดี๋ยวจะเอาน้ำรวบน้ำข้าวแล้วครับรวบน้ำข้าวแล้วก็พรุ่งนี้มะรืนก็ หว่าน
วัน
แร่ภูเขาไฟใบหยกครับนาสิบห้าไร่ครับผม นี่ครับ ก็เพื่อควบควบคุมหญ้าวัชพืชด้วยเนาะ
ครับ
แล้วก็จะได้แบบช่วยปรับสภาพดินปรับสภาพน้ำเพราะว่าตอนนี้ก็น้ำก็อยาก อยากจะให้ดูก็คือเริ่มเป็นสนิมนะครับ นี่ครับมันจะเป็นราสนิม
น้ำตรงนี้มันเป็นน้ำซึมออกมาจากอันคลองตะเกา
อืม นี่ครับ
เพราะว่ามันเป็นน้ำหึ่มอย่างเพิ่นว่านะ
อ๋อ
อันตะกี้ตะกอนมันเป็นคลองเก่าอยู่นี่
ครับ
คลองคลองซอยหน่อยๆเก่า
อ๋อเป็นคลองเนาะตรงนี้
ครับมันเป็นคลองไปฮอดพุ่นื
อ มครับผม
เพิ่นได้มาปิดตัวนี้ไว้
ครับ ทีนี้ก็เลยมารอบนี้เห็นว่ารอบที่แล้วนี่คือได้ข้าวจาก คิดว่าไม่น่าได้ข้าวแต่ทีนี้ได้ข้าวแล้วก็เลยอ๋อ น่าจะเป็นที่แร่ภูเขาไฟช่วยแล้วก็กิ่งทอง
ครับ ครับก็เลยโทรสั่งอีกเลย
วันนี้ ครับวันนี้รับมาสิบกระสอบเนาะ
ครับ
กระสอบละยี่สิบห้ากิโล ก็จริงๆแล้วกระสอบหนึ่งก็ได้หนึ่งไร่แต่ทีนี้สิบห้าไร่ประหยัดลงหน่อยนึง
หนึ่งอะไร ประหยัดลง
<laughs> เอาสิบกระสอบต่อสิบห้าไร่ แล้วก็เพื่อจะได้ซื้อตัวฮอร์โมนกิ่งทองเป็นขวดเลยคราวนี้
ครับ
ครับเพื่อเอามาฉีดพ่นทางใบช่วยเพราะว่าช่วงหน้า หน้านี้เป็นเป็นหน้าที่ไม่มีฝน ยูเรียอาจจะไม่มีมากับฝนก็เลยต้องใช้ทางใบแทนช่วยเพิ่มครับตัวนี้
ครับ
โอ้สุดยอดครับเดี๋ยว ถือว่าสุดยอดเนาะเพราะว่า รอบที่แล้วคือนาข้างๆเขาก็เป็นโรค
ครับเป็น
ไม่ได้ข้าวเลย หรืออาจจะได้น้อย
ครับ ครับได้ลดลงเพราะว่าเขามันเป็นแบบใหม่ๆบัดยามมันสิเป็นบัดยามมันสิได้เก็บเกี่ยวอะนะเขามันสิใหม่ลง
ครับ อืม ครับ อ
มันเป็นืเบิดได้นะหมู่นี่นี่นี่
ม โอ้
มันเป็น
พูดง่ายๆเขาบอกว่าไปฉีดยาฆ่าแมลงยาฆ่า โอ้ อ่ะ รับสายก่อนนะครับผมทางนั้น <laughs> โอเคครับทีนี้นาข้างๆนี่คือเป็นเชื้อโรคแล้วก็แมลงเนาะ
เป็น ครับครับ
แต่ทีนี้อันนี้ผมสันนิษฐานนะว่า คือนาทุกนาก็เป็นโรคเดียวกันเป็นแมลงเดียวกัน
ครับ
แล้วทีนี้ในละแวกนี้ก็คือร้านค้าขายพวกเคมีที่ว่านี่ก็ร้านค้าเดียวกัน
มันมันก็พูดถึงว่ามันก็เป็นตัวยาเดียวกันเบิดบ่
แน่น
ยา
ครับ
ยายาซุ่มเคมีหยังต่างๆเนี่ยตัวยาเดียวกันเบิด
เออ พอไปซื้อร้านเดียวกันเนาะ
ครับ
ทีนี้เขาว่าเอาไปฉีดตัวนี้ มันหายเพราะว่ามันหนีไป
ครับ
คือมันเจอครั้งแรกทีนี้มันไปนาของข้างๆไปซื้อร้านนี้เอายาเดียวกันมาฉีดข้างๆมันกลับดื้อยา
ครับ
สุดท้ายคนอื่นก็ไปซื้อจากร้านนี้มาก็ดื้อยาดื้อยาสุดท้ายมันก็เลยดื้อมาลามกลับมาเหมือนเดิมก็เลยนาข้างๆคนอื่นก็เลยโดนพวกเชื้อราแล้วก็แมลงลุยได้เลยคราวนี้
เนี่ยช่วงนี้มัน
นี่คือปัญหาครับ
ช่วงช่วงนี้มันอยากเป็นโรคจังซี่ล่ะฮอดยาม
เออ
ตอนเก็บเกี่ยวตอนสิเก็บเก็บเกี่ยวมันมันอยากเป็นโรคเขา
ครับ แต่ถ้าเราใช้เป็นฮอร์โมน ไม่ใช่ยาแต่มันเป็นฮอร์โมนเพิ่มแร่ธาตุอาหารทำให้แบบพวกต้นข้าวมันมีความแข็งแรงขึ้นป้องกันตัวเองได้เนาะ
ครับ
มันก็เลยทำให้แบบ แมลงกินไม่ได้มันก็หนีไปหานาคนอื่นที่เขาใช้เคมีแล้วหรือว่าเขา ไม่ได้ใช้ตัวนี้มันทำให้ต้นพืชอ่อนแอมันก็เลยไปกินอาจจะเฟือใบอุ้มน้ำแบบนี้
ครับแม่นแม่นแม่น
เลยทำให้ มันไปกิน
ครับ
ของเราก็เลยเหมือนกับ เอ้ามันคือดี ทำไมแมลงไม่กินคิดว่ามียาเคมีอะไรดีหรือเปล่ามาฉีดไม่เลยเราใช้ธรรมชาติ สร้างให้ธรรมชาติเขาป้องกันตัวเอง
อืม จังว่านั่นล่ะ
มันก็เป็นวัฏจักรเนาะอืม
ว่าที่นี่ก็เห็นมันผิดปกติกว่าของคนอื่นเพิ่น
อืม
เหลือมเป็นน้ำตัวนี้บ่นี่ได้ก็ได้โทรสั่งอีกครับเนี่ย
ครับก็เลยโทรสั่งรอบนี้นาปลังคราวนี้
ครับ ครับนี่หน้าปัง
ลองใช้เยอะขึ้น
ครับ
รอบที่แล้วนี่แค่สามกระสอบสี่กระสอบ
<laughs>
<laughs> สิบห้าไร่นะสามสี่กระสอบ <laughs> แต่รอบนี้นี่คือสิบกระสอบเลยคราวนี้ ลองเต็มแม็กดูเนาะ
ครับ
ถือว่าเต็มแม็กแล้วแหละนี่ก็แล้วเพราะว่ามีทางใบตัวกิ่งทองนาโนเอนไซม์มาพ่นช่วยอีกทีหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเพราะว่าอีกประมาณ สองสามวันนี้เนาะเดี๋ยวเอาน้ำเข้านาแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะหว่านกัน เสร็จแล้วพอหว่านไปได้ประมาณสักห้าถึงเจ็ดวันก็ฉีด ฮอร์โมนกิ่งทองทางใบครับ เพื่อเพิ่มแร่ธาตุอาหารทางใบอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวหลังจากนั้นถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะแวะมาถ่ายทำอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้ให้เห็นนะครับผม อ่าโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณลุงวีมากๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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 ยินดีครับยินดีครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ